ครับวันนี้ผมมาแนะนำร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารทะเลที่ ปากแม่น้ำตาปีที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีนะครับ ในฐานะที่เป็นคน จังหวัดสุราษฎร์นะเผื่อใครที่ไปที่ บ้านดอนนะครับ หรือที่อำเภอเมืองไปที่ปากน้ำ ตาปีได้ครับ ชื่อร้านลำพูนะครับจริงมี2ร้านนะ ผมไปที่ร้านที่2ก็ ร้านคนจะเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วก็เปิดมานานแล้ว แล้วก็อาหารทะเลสดหมดเลยนะครับ เมือง หอยใหญ่นะครับ โดยเฉพาะหอยนางรมนะฮะ ก็สนใจก็ลองแวะเข้าไปนะเผื่อใครที่มีโอกาสไปที่บ้านผมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ก็มาปกติผมไม่ค่อยได้ถ่ายอาหารเนาะอันนี้เห็นมันเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้ แล้วก็อาหารทะเลที่สุราษฎร์นะครับ